วันนี้เราจะมาดูรุ่นแรกกันนะครับ ปี 2516 นะครับ เป็นรุ่นแรกของหลวงปู่หลิวนะครับ เป็นเต่ารุ่นแรกนะครับ ออกวัดสนามแย้นะครับ เป็นเต่าใหญ่นะครับ มีจุดสังเกตง่ายๆนะครับ ที่เราจะดูนะครับ ว่ามีเดือยหรือไม่มีเดือยไม่มีเดือยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบแยกนะฮะถ้ามีเดือยจะนิยมนะครับ อันนี้ฮะเดือยตรงนี้นะครับ1นะครับ อันนี้2นะครับ อันนี้3นะครับ แล้วเลข2จะแตกตรงนี้นะครับ ถ้าแบบนิยมนะฮะ แต่ถ้าเป็นปั๊มแรกนะครับ จะสังเกตจะไม่ค่อยเห็นเดือยนะครับ ก็จะมีอาจจะมีตรงนี้มั่ง ตรงนี้มั่งนะครับ ตรงนี้มั่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้บ้างนะครับ ตรงช่วงขานะครับ ที่มีเดือยเนี่ยก็เพราะว่านะครับ รุ่นแรกเนี่ยฮะที่มีเดือยก็เพราะว่าตัวตัดนะครับ ตัวตัดจะทื่อลงเรื่อยๆนะครับ เดือยเลย นะฮะเลยดึงเดือยเลยดึงเนื้อโลหะให้มันโยขึ้นมาเห็นไหมครับ มันไม่โฟกัสนะฮะ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ มันโยครับโย เห็นไหมฮะโยลงไปเพราะดึงเนื้อโลหะนะครับ เพราะว่าตัวตัดมันทื่อนะครับ ก็เลยมีเดือยเกิดขึ้นนะครับ นี่ฮะจุดสังเกตไม่ยากนะครับ นี่ครับ อันนี้สวยมากนะครับองค์นี้